สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม GRANNY 3 ครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะไปสัมผัสความสะพรึงกลัวของ GRANNY 3 ในบ้านคุณยายแกรนนี่ครับทุกคน มาคอยชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ เราจะถือโอกาสนี้สำรวจบ้านคุณยายแกรนนี่ครับทุกคน เฮ้ย นี่มันบ้านหลังใหม่ของคุณยายแกรนนี่นี่ โอ้โหรั้วรอบขอบชิด มีทางเข้าทางเดียวคือประตูตรงนี้นะครับ เราเข้าไปดูดีกว่าครับทุกคนว่า มันจะเป็นยังไงครับ เอ้ย โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลย วันนี้เรามาคนเดียวซะเลยเอ้ย ประตูล็อก แล้วเราจะออกยังไงนี่ เฮ้ย ตายหาละ เราไม่มีทางออกแน่ๆเลย บ้านของคุณยายแกรนนี่ ขุดคลองไว้รอบบ้านเลย มีทางออกทางเดียวด้วย เฮ้ย สะพานก็ถูกปลดขึ้นไป โอ้โห คุณยายแกรนนี่นี่ไฮเทคจริงๆเลยครับ มีรีโมทกดให้สะพานขึ้น ให้เราข้ามกลับไปไม่ได้ โอ้ยเสร็จแล้วเราอย่างนี้ แล้วเราจะไปไงต่อนี่หวังว่า เฮ้ย คุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ แกเข้ามาทำอะไร เฮ้ย เราอยู่ตรงไหนนี่ เหมือนเดิมครับทุกคน เราถูกคุณลุงจับมาขังไว้ในห้อง เหมือนภาคแรกและภาคสองครับ แล้วประตูเปิดไม่ได้แล้วเราจะเปิดยังไงนี่ ตรงนี้มีอะไร อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นที่สะเดาะกรครับ ลองดูแล้วกันอึบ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 น่าจะได้ครับทุกคนอึบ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 เรียบร้อย เปิดประตู เราออกไปหาทางออกจากบ้านหลังนี้ก่อนดีครับทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องชั้นใต้ดินครับ มืดซะด้วย เรามาดูห้องนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไร เดี๋ยวปิดประตูก่อนแล้วกัน เผื่อมีอะไรโผล่มา อะไรแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เรามาดูห้องนี้แล้วกันว่ามีทางออกหรือเปล่า ตรงนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้ครับทุกคน แต่มันจะมีทางลงไปชั้นล่าง แต่ตอนนี้เราไม่มีกุญแจ เราเปิดไม่ได้ ตายหาละ แล้วเราจะไปยังไงต่อนี่ บ้านของคุณยายแกรนนี่ มีห้องเยอะซะด้วยสิ เฮ้ย ห้องนี้มีอะไร เอ้ย ซาเลนติน่าเอ้ยอุ้ย ซาเลนติน่าแกมาทำอะไรฉันอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย เดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนมีอะไร เดี๋ยวเราใช้ที่สะเดาะกรเปิดเข้าไป อุ้ย มีโครงกระดูกครับทุกคน โอ้โห โครงกระดูกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ น่าจะนานแล้วครับ ฟันนี่สวยจังเลยครับโครงกระดูก โอ้โห น่าจะใช้ยาสีฟันดีครับทุกคน แต่ตอนนี้ เราจะไปไงต่อนี่ น่ากลัวจริงๆเลย ตรงนี้มีท่อนไม้ เราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าทุกคน เผื่อข้างนอกมันจะมีทางออก อยู่ตรงนี้ก่อนนะไอ้เจ้าโครงกระดูก เดี๋ยวจะหาคนมาช่วย เอาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ตรงนี้มีประตูด้วยครับทุกคน น่าจะเป็นทางขึ้นไปชั้นบน มาดูว่าเราจะเปิดได้ไหม เราต้องใช้ที่สะเดาะกรเหมือนเดิมครับทุกคนอึ๊บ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  ที่สะเดาะกรนี่มีประโยชน์จริงๆเลย สงสัยคนลุงทำหล่นไว้ เรียบร้อย เราออกไปดูข้างนอกดีกว่า จะมีทางออกไหม บอกนะว่า คุณยายอย่ามาตอนนี้นะ เฮ้ย เราจะไปทางไหนก่อน เราเข้าไปดูห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ แต่ตรงนี้มีที่หลบ คุณยายแกรนนี่ครับ ลองหลบดูก่อนแล้วกันอึ๊บ ตรงนี้มีทีวีด้วย ตรงนี้ไม่มีอะไร เราออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน เผื่อจะมีทางออก อึ๊บอึ๊บ เงียบเชียบจริงๆ บ้านหลังนี้ เอ้ย ใครมาน่ะ เฮ้ย เร็วๆ เข้าไปหลบก่อนดีกว่า คุณยายแกรนนี่เหรอ ใช่ไหมทุกคน มาแล้ว คุณยายแกรนนี่มาแล้ว คุณยาย คุณยาย จะทำอะไรผมนะ ผมเข้ามาเล่นเฉยๆ เดี๋ยวเราวิ่งลงไปข้างล่างก่อนทุกคน เฮ้ย คุณลุงก็มา โอ้โห มีสองคนเลย วิ่ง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 เอ้ย ไม่ไหวแล้วอย่างงี้เอ้ย เราหาที่หลบก่อน หลบตรงไหนนี่นะ นี่ เข้าไปหลบในห้องนี้ก่อน ปิดประตูก่อน เอ้ย ซาเลนติน่าก็มา โอ้โห ภาคนี้สงสัยจะหนักจริงๆเลยครับทุกคน เพราะเราเจอทั้งคุณยาย เจอทั้งคุณลุง เจอทั้งซาเลนติน่า โอ้โห แล้วเราจะไปยังไงนี่ คุณยายกับคุณลุงเล่นดักหน้าดักหลังยังไม่พอ ยังมีซาเลนติน่ามาคอยหลอกหลอนอีก โอ้โห คิดแล้วท้อใจเลยครับแบบนี้ทุกคน ไปหรือยังนะ เราออกไปดูก่อนแล้วกันว่า คุณลุงกับคุณยายไปหรือยัง ไม่เห็นนะ สงสัยจะไปแล้ว เรารีบออกไปก่อนดีกว่า เผื่อจะมีทางออกอยู่ชั้นบน เอ้ย อึ๊บอึ๊บ พี่โครงกระดูกก็ไม่ช่วยอะไรเลย นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่มาช่วยผมหาทางออกเลย ผมออกไม่ได้ผมจะไม่ช่วยพี่นะพี่โครงกระดูก เราขึ้นไปชั้น2ดีกว่าทุกคน เพราะว่าพี่ Paoo เห็นมันมีหลายห้องเผื่อมันจะมีทางออก อึบอึบอึบไปหรือยังนะคุณยายกับคุณลุง เฮ้ย อะไรแวบๆวะ เอ้ยคุณลุงมาอีกแล้วอุ้ยจะไม่ให้เราไปไหนเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปหลบกับพี่โครงกระดูกก่อนแล้วกัน พี่โครงกระดูกครับผมขอหลบด้วยคนครับพี่ เพราะว่าตอนนี้คุณลุงตามมาแล้วอึบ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  พี่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย หวังว่าคุณลุงจะไม่ตามเราลงมานะเพราะว่าถ้าคุณลุงตามมานี่เสร็จเลย เฮ้ยมองไปมองมาพี่โครงกระดูกก็น่ากลัวจริงเลย ผมไปก่อนนะพี่โครงกระดูก นั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว ผมขอไม้ท่อนหนึ่งแล้วกันเผื่อเอาไปป้องกันตัวเอ้ยเซเลติน่า มันไม่ใช่เวลาเล่นนะเอ้ยเซเลติน่า แกมาทำอะไรจานเอ้ย ไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ซาเลนติน่า เดี๋ยวฉันจะไม่เอาตุ๊กตาไปให้แกเลยนะ เรารีบขึ้นไปชั้นบนก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้ เรามีท่อนไม้อยู่ในมือ ถ้าคุณลุงกับคุณยายเข้ามานี่ผมจะฟาดเลยนะครับ เราไปตรงไหนต่อดี เดี๋ยว ตรงนี้มีประตูเป็นทางออกเฮ้ย รายการละเราออกตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย นี่อะไรแวบๆเป็นเหรียญอะไรอะ ขอเก็บไปก่อนแล้วกันเผื่อมีประโยชน์ นี่แน่เราออกมาได้แล้วทุกคน ภาคนี้ เราออกจากบ้านของคุณยายแกรนนี่ได้ครับ แต่ไม่รู้เราจะออกไปข้างนอกได้ไหม ตรงนี้ตรงที่เราเดินเข้ามาที่คุณยายกดสะพานขึ้นไป เรามาดูดิว่าเราจะข้ามน้ำตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย ข้ามไปเลยดีกว่ากระโดดเอ้ยทำไมขึ้นมาได้เอ้ยเซเลนติน่าตามมาทำไม จะตามมาทำไมเอ้ยจระเข้ยักษ์ว่ะ เรียบร้อยเลยครับทุกคนโดนจระเข้กิน โอ้โห คิดว่าจะข้ามไปแบบสบายๆมันไม่ใช่งานง่ายแล้วครับทุกคน เพราะ ถ้าเราลงไปในน้ำ เราก็จะโดนไอ้เข้มันงับครับทุกคน อึ๊บ เราโดนมาจับมาขังไว้ที่ห้องเดิม เราออก ไปลองดูใหม่แล้วกัน คราวนี้ เราจะลองขึ้นไปชั้นบนดูว่าจะมีทางออกไหม เพราะว่าเมื่อกี้เราออกไปตรงประตู ออกนอกบ้านคุณยายแกรนนี่ได้แต่ไม่สามารถจะข้ามคลองไปได้ครับทุกคน อุ้ยเกมนี้น่าจะยากน่าดูเลยครับ อึบอึบ เดี๋ยวรู้สึกว่า ข้างๆประตูจะมีทางลัดไปอีกทางหนึ่งครับเราลองไปดูแล้วกันว่า มันจะออกได้ไหม โอ้โหซับซ้อนจริงๆเลยครับบ้านคุณยายแกรนนี่ มีทั้งห้องใต้ดิน มีทั้ง ห้องใต้หลังคา ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มีลูกปืนด้วยครับทุกคนแต่ เราไม่มีปืนครับ แต่ตอนนี้คุณยายเดินมาแล้วครับคุณยายอยู่นอกบ้านครับเอ้ยวิ่ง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 คุณยายถือไม้มาแล้ววิ่ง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 เราขึ้นไปชั้นบนก่อนดีกว่าเฮ้ย แต่เราไม่รู้ว่าคุณลุงอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่าภาคนี้มีทั้งคุณยายทั้งคุณลุงดักหน้าดักหลัง คุณลุงมีรู้สึกว่าคุณลุงจะมีปืนด้วยครับทุกคน อึบอึบ เอ้ย เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเอ้ยคุณลุงมาอีกแล้วเอ้ย โดนยิงครับทุกคน <laughs> ดักหน้าดักหลังไปไหนไม่ได้เลยครับ โอ้โห เราโดนจับมาขังไว้ที่ห้องเดิมอีกแล้ว เหลือเวลาอีกแค่2 วันครับ เราต้องรีบขึ้นไปชั้นบนก่อน ตอนนี้ ซาเลนติน่ามาอีกแล้วอ่ะ แกมาทำอะไรฉันซาเลนติน่าโอ้โห คราวนี้ตายเลยครับทุกคนโอ้โหซาเลนติน่าก็มีพลังเหมือนกันครับ รู้สึกว่าภาคนี้ซาเลนติน่าจะไม่เป็นมิตรกับเราเลยครับทุกคน ซาเลนติน่า ช่วยคุณลุงและคุณยายดักเราดักหน้าดักหลังไปไหนไม่ได้เลยครับ เราต้องรีบขึ้นไปชั้นบนซะแล้วอุ้ยอึบเปิดประตูก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยๆออกไปแง้มดู เฮ้ย คุณลุงกับ คุณยายกำลังเดินไปข้างนอกแล้วหันมาเจอซาเลนติน่าอีก วิ่งวิ่งวิ่งข้างล่างก่อนดีกว่า อย่างนี้มันก็ไม่ไหวเลยสิ ดักทั้งหน้าดักทั้งหลังแบบนี้จะไปได้ไงอ่ะโอ้โห ตอนนี้ เรารีบขึ้นไปชั้นบนก่อนดีกว่า เผื่อจะมีทางออก เผื่อชั้นบนจะมีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ให้เราได้ใช้งาน ตอนนี้ คุณลุงกับคุณยายเดินออกไปข้างนอก น่าจะเอาอาหารไปให้ไอ้เข้ครับทุกคน รีบเลยดีกว่าอึบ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  อึบ เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าจะมีบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับทุกคน เรารีบขึ้นไปก่อนดีกว่า ระหว่างที่คุณลุงกับคุณยาย เอาอาหารไปให้ไอ้เข้ครับ อึบอึบอึบโอ้ตรงนี้ก็มีห้องอีก เราเข้าไปดูในห้องนี้ดีกว่าเผื่อมีอะไร ห้องนี้ ไม่มีอะไรครับ มีแต่ลูกปืน แต่เราไม่มีปืนเอาเราเจอมะพร้าวครับทุกคน เราขอเอามะพร้าวไปกินก่อนแล้วกัน ตอนนี้ ก็กระหายน้ำมากเลยครับทุกคน อึบ เราขึ้นไปดูอีกห้อง เอ้ย คุณยายมาแล้วครับทุกคน หลบก่อนดีกว่า เอ้ย ปึ๊บ ใต้เตียงก่อนดีกว่า โอ้โห เมื่อกี้ยังเห็นเดินออกไปข้างนอกอยู่เลย คราวนี้มาโผล่ที่ชั้นบนอีก โอ้โห เร็วจริงๆเลย แบบนี้เขาเรียกคุณยาย 4G แล้วมั้งนี่ หรือจะเป็นคุณยาย 5G <laughs> ไปหรือยัง น่าจะไปแล้วครับทุกคน เรารีบขึ้นไปต่อดีกว่า เผื่อเราขึ้นไปชั้นบน เผื่อฟลุกมีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ เราจะได้ขับออกไปเลย ตรงนี้มีบันไดลิงครับทุกคน บันไดนี้ขึ้นไปไหนอะ เดี๋ยวเราลองไต่บันไดลิงขึ้นไปดู อึ๊บ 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 เอ้ย บันไดนี้ขึ้นมาห้องใต้หลังคาครับทุกคน ตรงนี้ออกได้ไหม โอ้ ออกไม่ได้ เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนดีกว่า นี่แน่ ตรงนี้มีทางออกครับทุกคน ออกไปก่อนดีกว่า เอ้ย อึ๊บ เฮ้ย เราขึ้นมาบนหลังคาได้สำเร็จครับทุกคน ตรงนี้มีอะไร เอ้ย อีกาครับ มันมาทำรังตรงปล่องไฟของคุณยายครับ มันเฝ้าอะไรไว้ เฝ้ากุญแจไว้ครับทุกคน พี่ Paoo ไม่กล้าจับมันหรอกครับ เพราะเราไม่มีอาหารมาให้มัน เดี๋ยวมันจะจิกเราเหมือนภาคแรกครับทุกคน เรามาสำรวจก่อนดีกว่าว่าบนหลังคามีอะไรบ้าง เฮ้ย อึ๊บ โอ้โห สูงจริงๆเลย ดูบ้านของคุณยายสิ ขุดคลองไว้รอบบ้านเลย แล้วก็มีกำแพงล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงไอ้เข้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้ก่อนดีกว่า เอ้ย โอ้ย เรียบร้อยเลยครับทุกคน โอ้โห นึกว่ามันจะโดดลงได้ โดดใส่หลังคา ตายเลยครับทุกคน โดนจับมาอีก ขังไว้ที่ห้องเดิมอีกแล้ว กุญแจเปิดเหมือนเดิม คราวนี้พี่ Paoo มืดแปดด้านแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนดี บนหลังคาก็ออกไม่ได้ วันนี้เราจะสำรวจก่อนครับ ครั้งหน้าเราค่อยมาทำภารกิจออกจากบ้านคุณยายครับ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกได้แล้วครับทุกคน อึ๊บ อึ๊บ ไปไงต่อนี่ เฮ้ย คุณลุงตามมาครับทุกคน ไม่นะคุณลุง ผมเข้ามาเล่นเฉยๆคุณลุง ไม่นะคุณลุง อย่านะ อย่าตามผมมานะ เฮ้ย เฮ้ย คุณลุงมีปืนด้วย เฮ้ย อย่านะคุณลุง เรียบร้อยเลยครับ คราวนี้ เฮ้ย คุณยายจะทำอะไรครับ คุณลุง โอ้ มีไฟด้วย จะจัดงานวันเกิดให้ผมเหรอครับ ผมไม่เอาครับ โอ้โห คุณยายจะจัดงานวันเกิดให้เราครับ โยนเข้ามาแล้วครับไฟครับ เรียบร้อยครับทุกคน game over เลยครับ เราไม่สามารถออกจากบ้านของคุณยายได้ครับ มาติดตามชมคลิปหน้าก็แล้วกันครับทุกคน